ดูดวงชาวราศีมีน ดวงแก้วส่องแสง ดวงแก้วส่องแสงให้รวยอดทนมานานถึงเวลาแล้ว ปี สองพันห้าสิบเจ็ด นะครับ และไปเกี่ยวอะไรกับชาวราศีมีน นะครับ ดวงแก้วมันมีอะไรบางอย่างที่ซ่อนเร้น อยู่ในดวงชะตา ดวงชะตาดวงแก้วก็คือสิ่งต่างๆที่มองไม่เห็น คือแสงสว่าง แสงสว่างแห่งการนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนานั่นเอง ปี สองพันห้าร้อยเจ็ด ท่านจะร่ำรวยสุขสมสมหวังดังใจหมาย ข่าวดีบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่าน ดวงแก้วนั้นสุขใสในจักขุมทวาร ในมโนทวาร ในกายทวารแห่งข้าพเจ้า สิ่งต่างๆที่เข้ามาสู่ตัวท่าน ท่านควรที่จะต้องปรับปรุงแก้ไข ในโชคชะตาอำนาจบารมีวาสนา ปรับปรุงแก้ไข ปรับปรุงยังไงล่ะ ง่ายนิดเดียวครับ คือทำคุณงามความดี สวดมนต์ไหว้พระไปไหว้พระเก้าวัด ก็คือการทำบุญกุศลวาสนา และท่านจะดวงชะตาเปิดเพราะดวงแก้วส่องแสงมาให้ท่านร่ำรวย จะเรียกว่าสายมูเตลูก็เรียกได้ ก็สายมูเตลูเขาก็จะไม่บอกกันว่าไปไหว้ที่ไหนละเฮง ไหว้ที่ไหนละปัง มันเกิดอะไรขึ้นมันเกิดบุญกุศลวาสนาที่รวมทวยเทพเข้ามาและทวยเทพประทานพร ท่านนึกว่าทวยเทพไม่ใจปั้มหรือยังไง ทวยเทพก็ใจปั้มได้เหมือนกันนะครับ ก็แจกเทกระจาด เอ็งอยากรวยเอ็งเอาไป เอ็งอยากถูกหวยเอ็งเอาไป เอ็งอยากมีโชคเอ็งเอาไป เอ็งอยากเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตรับทรัพย์เอ็งจงเอาดวงแก้วไป เพราะฉะนั้นสายมูถ้าท่านเข้าใจเรื่องหลักพวกนี้ ท่านก็ต้องแอบรวยเงียบๆคนเดียว เพราะว่าการที่แบ่งคนอื่นนะครับ มันพูดลำบากนะ นะครับ เรื่องต่างๆมันมีเคล็ด มีเรื่องราวต่างๆ เพราะว่าการบอกคนอื่นเนี่ย มันเขาเรียกว่าเลขหลุดเลขลอย นะครับ หลุดลอยไปแล้วเราก็อดสิ เราก็ไม่รวยสิ ก็ถึงบอกว่าให้ทำเงียบๆนะครับ อย่าพูดเยอะต่อยหนักๆนะครับ กำกระสุนแน่นๆนะครับ นะครับ จากการเปี้ยงเดียวให้โดนจุดเป้าหมาย ให้รวยขึ้นมาทีเดียว นะครับ นะครับ ทำอะไรอย่าพลาด จะรวยเป็นเศรษฐีเงินล้าน ดวงแก้วส่องแสงมาถึงตัวท่านหรือยัง สังเกตกันเอาเอง นะครับ โชคชะตาพลิกผันเปลี่ยนแปลงอย่างก้าวกระโดด เงินทองจะไหลมาเทมา ท่านจะประสบความสำเร็จในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินข่าวดีบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่าน ชะตาชีวิตรับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองพลิกผันเปลี่ยนแปลงอย่างก้าวกระโดด ครับเงินทองไหลมาเทมาประสบความสำเร็จ แช่มชื่นราบรื่นนะครับ สุขสมสมหวัง นะครับข่าวดีบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่านแล้วโชคชะตา เปิดไพ่ย้ำดวงชะตา ชะตาชีวิตราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี เหมือนฝันกับเรื่องราวต่างๆมันเปลี่ยนไป รวยแซงทางโค้งเกิดขึ้นในโชคชะตา ดวงชะตากำลังจะเปลี่ยนแปลงพลิกผันเป็นไปได้ด้วยดีเหมือนกับมีอะไรบางอย่างคอยช่วยเหลือค้ำชูหนุนนำในโชคชะตา ดวงชะตาของท่านควรที่จะต้องปรับปรุงแก้ไขในโชคชะตา อำนาจบารมีวาสนารูปรสกลิ่นเสียงลมอากาศ ก็สำคัญ ถ้าท่านรับพลังไม่ดีเข้าไป แน่นอนครับสายมูเตลูเราไม่รับพลังไม่ดีเด็ดขาด ถ้ารับพลังไม่ดีทำให้จิตตก สุขภาพย่ำแย่ เจอปัญหาต่างๆมารุมเร้าไม่ว่าจะเป็น รูปรสกลิ่นเสียงอาถรรพ์หรือว่ามีสิ่งใดเข้ามาแตะต้องตัวท่าน ถ้าท่านหลบหลีกเรียบร้อยแล้วปัญหาต่างๆก็จะคลี่คลายแสงสว่างจะส่องมาที่ตัวท่าน เหมือนดังมีเกาะแก้วกำแพงแก้วล้อมรอบ เหมือนดังฝันไปว่าข้าพเจ้ายังลำบากอยู่เลยนะ แต่บัดนี้เป็นต้นไป จะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินทองดวงชะตาจะเปิดสุขสมสมหวังดังใจหมายดวงดาวตกตำแหน่งที่ดี การเคลื่อนย้ายก็เป็นอีกหนึ่งที่สำคัญ จะทำให้ท่านจิตตก ไม่ว่าจะเป็นการย้ายราศีย้ายโชคชะตา จะทำให้ท่านกังวลคิดมาก และก็เกิดทุกขลาภ บางครั้งบางคราวมีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาอย่างก้าวกระโดดก็อย่าตื่นเต้น นะครับ หรือว่าอกสั่นขวัญแขวน ทำให้ท่านรู้สึกย่ำแย่รู้สึกกลัว เปลี่ยนแปลงก็เปลี่ยนแปลงครับแต่ว่าขอทำนายว่าเปลี่ยนแปลงไปทางด้านที่ดี อาจจะมีข่าวดีงานวิวาเข้ามาประเดประดังเข้ามาสุขสมสมหวังเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ข่าวดีเข้ามาจัดเต็ม เพราะฉะนั้นควรที่จะหมั่นสร้างความดีต่อไป และข่าวดีจะมาเรื่อยๆยิ่งสร้างยิ่งดียิ่งสร้างยิ่งดี ดวงชะตาตกตำแหน่งบุญกุศลวาสนาทำอะไรต้องรอบคอบอำนาจบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งต่างๆที่บังเกิดขึ้นกับโชคชะตาท่านด้วยบุญกุศลวาสนาตั้งแต่อดีตชาติ ทำบุญมามาก มีบารมีเยอะแยะมากมายแต่ว่าความเผลอเลอก็ยังเกิดขึ้น ไม่ว่าท่านจะทำอะไรทำเรื่องราวต่างๆก็เกิดปัญหาเขาเรียกว่าหักหลังขึ้นมากันได้ นะครับทำอะไรคิดได้ดีว่าคนคนนั้น จะอยู่กับท่านไปตลอดชีวิตหรือเปล่าใครล่ะที่อยู่กับท่านไปตลอดชีวิตดวงชะตาตกตำแหน่งอยู่กับครอบครัวไปตลอดชีวิต ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองสิ่งดีๆจะบังเกิด นะครับดวงชะตาจะมาชั่วบู่ชั่วคราวจะไปรักจะไปหลงจะไปหมงมัวเมาจะทำให้ชีวิตตกต่ำ บอกได้เลยว่าอยากจะรวยต้องอดทนอดกลั้นสิ่งไหนที่เห็นแล้วมันแทบจะทนไม่ไหว มันสั่นละลิกละลิกแทบจะทนไม่ไหวข้าพเจ้าจะต้องการจะต้องจับแตะต้องงูข้างทางตัวนั้นมันจะต้องเป็นของข้าพเจ้า อดทนอดกลั้นเอาไว้ให้ดีด้วยบุญกุศลวาสนาท่านอดกลั้นได้หรือเปล่านะครับจะมีของดีครูบาอาจารย์ติดตัวแล้วไม่ว่าจะเป็นพระเครื่องเครื่องรางต่างๆ ก็ต้องนะครับอยู่ในศีลธรรมไม่อยู่ในศีลธรรมท่านลองคิดดู เทวดาที่ไหนจะมาช่วย ไม่มีหรอกเทวดาเขาไม่ชอบคนผิดศีลทุศีลท่านรวยก็ต้องรวยด้วยบุญเก่านะครับเอ็งบุญหมดไม่ไกลเอ็งก็ตกต่ำทันที เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ท่านจงทำคุณงามความดีเอาไว้ อยู่ในศีลธรรมมดตัวก็อย่าไปฆ่า นะครับข้อหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์ข้อสองไม่ลักทรัพย์ข้อสามไม่มีกิ๊กข้อสี่ไม่พูดปดข้อห้าไม่ดื่มเหล้า ดวงชะตาท่านจะเปิดทันทีร่ำรวยด้วยทรัพย์สินทองแต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นในโชคชะตามันเป็นไพ่เหมือนดาบสองคม นะครับผมท่านทำอะไรมันอาจจะเข้ามาสู่ตัวท่านก็บอกแล้วไงว่างูข้างทางอย่าเพิ่งรีบร้อนรวยครั้งนี้ต้องรวยให้รอบคอบ รวยดังสุขสมสมหวังดังใจหมาย ดวงชะตาตกตำแหน่งมีการเปลี่ยนแปลงพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านที่ดี การสับสนงงงวยจะเริ่มคลี่คลาย เริ่มจะมองเห็นอะไรบางอย่าง ท่านมุ่งมั่นเอาจริงเอาจังมุ่งตรงไปข้างหน้าและอ้อมเอา อย่าทำอะไรตรงไปตรงมาเพราะว่าจิตใจของท่านเด็ดเดี่ยวอาหารเอาอะไรเป๊ะๆชอบอะไรเป๊ะๆไม่ชอบบิดพลิ้วไม่ชอบคดโกง ชอบอะไรตรงไปตรงมาด้วยบุญกุศลวาสนาท่านจะมีเงินทองมากมาย ปีนี้จะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองเงินทองตกตำแหน่งนะครับเงินไหลมา เขาเรียกว่าทุ่งข้าวเหลืองอร่ามต้นไม้พิงอยู่ด้านหลังหัวใจพองโตห่านคู่เกิดขึ้นในโชคชะตา ด้วยบุญกุศลวาสนาการประดิษฐ์ประดอยตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินจะได้ริเริ่ม นะครับเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีข่าวดีบังเกิด ชะตาพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางให้ดีครอบครัวอยู่ร่มเย็นเป็นสุข เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานมีแต่ข่าวดีนะครับชะตารวยเงินแสนเงินล้านเงินแสนจะเข้า นะครับเงินแสนจะค่อยๆทยอยเข้ามาอาจจะไม่ได้ก้อนใหญ่แต่ว่าเงินแสนมันก็ไม่น้อย ชะตาชีวิตของท่านเข้ามา ทำให้ท่านจิตใจเริ่มฮึกเหิมแข็งแกร่ง ปราบศัตรูหมู่มารให้พังพินาศ ใครก็มายุ่งเกี่ยวกับตัวท่าน ท่านอาจจะรู้สึกว่าข้าพเจ้าไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับใครทั้งนั้น แต่ความรู้สึกภายในใจลึกๆ อาจจะรู้สึกน้อยใจ น้อยใจว่าสิ่งนั้นที่เราได้มามันน้อยเกินไป เงินก้อนนี้ที่ได้มามันน้อยเกินไป ทำไมไม่เยอะกว่านี้นะ มันอาจจะรู้สึกแบบนี้เกิดขึ้นในโชคชะตา การจัดแจงตามแบบแผนประเพณีจัดแจงตามวัฏจักรฮวงจุ้ย นะครับ ซ้ายเสือขาวนะครับ ซ้ายมังกรขวาเสือขาว จัดแจงให้เกิดความมั่นคง และท่านจะร่ำรวยเป็นอย่างมากที่สุด เจริญรุ่งเรืองทันทีทันใด ดวงชะตาถ้าตกตำแหน่งขอความช่วยเหลือใครไม่ได้เลย ให้ยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีด้วยตัวท่านเดียว ท่านจะทำอะไร ท่านต้องกล้าได้กล้าเสีย กล้าที่ตัดสินใจ บางครั้งมันก็มีผิดพลาดบ้าง ต้องทำใจ ชีวิตพลิกผันอย่างก้าวกระโดด ขอให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมายครับ รวยรวยรวยทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ